สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะเข้าสู่รายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบีค่ะแล้วก็ในสัปดาห์นี้นะคะเป็นประจำแม่ครัวหัววิทย์มีเรื่องราวนะคะดีๆเกี่ยวกับอาหารโภชนาการและก็วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะคะทางด้านอาหารเนี่ยมาฝากกันในรายการเป็นประจำค่ะและในสัปดาห์นี้นะคะแม่ครัววิทย์ก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเลือกซื้ออาหารอย่างปลอดภัยเพราะว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากเลยนะยิ่งในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวในหนึ่งวันนะคะเดี๋ยวอากาศร้อนในช่วงเช้ากลางวันสักพักหนึ่งช่วงบ่ายๆหรือตกเย็นจนถึงมืดฝนตกจนน้ำท่วมขังในหลายๆพื้นที่อ่ะอากาศแปรปรวนแบบนี้นะคะสิ่งที่มีผลตามมานะคะนอกจากสุขภาพนะคะของเอ่อเราเราแล้วนะคะก็ยังมีเรื่องของอาหารก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาหารสดนะคะหรือเป็นพืชผักทางการเกษตรที่ทำการเพาะปลูกอยู่ก็ได้รับความเสียหายนะคะจากน้ำท่วมขังน้ำปริมาณที่มากเกินความจำเป็น รวมไปถึงในส่วนของอาหารปรุงสำเร็จที่อาจจะมีการปนเปื้อนของละอองน้ำหรือเชื้อโรคหรือสิ่งปนเปื้อนที่มาจากการเกิดของเอ่อน้ำท่วมขังนะคะแล้วก็ในส่วนของเอ่อในหลายๆพื้นที่ที่อาจจะไม่เหมาะต่อการที่จะประกอบอาหารให้อย่างปลอดภัยและถูกสุขลักษณะได้นั่นเองค่ะเอาล่ะค่ะก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันนะคะเรามาทำความรู้จักว่าอาหารคืออะไรกันก่อนดีกว่าอาหารเนี่ยหมายถึงในกลุ่มของ สิ่งที่เรานำมาบริโภคจะเป็นอาหารสดอาหารแห้งอาหารกระป๋องอาหารปรุงสำเร็จเครื่องดื่มน้ำดื่มน้ำแข็งสารปรุงแต่งอาหารต่างๆซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่เรานำมาบริโภคได้แล้วไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับสุขภาพของผู้บริโภคนั่นก็คืออาหารค่ะหลักการนะคะในการเลือกซื้ออาหารที่ถูกสุขลักษณะเนี่ยจะต้องคำนึงถึงหลักสามปอปาค่ะนั่นก็คือปลอดภัยประโยชน์แล้วก็ประหยัดค่ะในส่วนของคำว่าปลอดภัยนะปอแรกคือเราต้องเลือกซื้ออาหารที่ได้มาตรฐานมีความสะอาดมีความปลอดภัยปลอดภัยจากอะไร ปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆเชื้อจุลินทรีย์นะคะสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะคะที่สามารถมีผลทำให้อาหารของเราเกิดการเน่าเสียและก็ทำให้อาหารนั้นเนี่ยไม่เหมาะต่อการนำมาบริโภคเพราะว่าจะทำให้เกิดอันตรายหรือว่าเกิดโรคทางเดินอาหารกับผู้ที่บริโภคอาหารในนั้นได้นั่นเองนะคะแล้วเราจะทำยังไงเราก็จะต้องเลือกซื้ออาหารที่ผลิตจากแหล่งที่เชื่อถือได้โดยมีลักษณะสีสันกลิ่นรสชาติตามธรรมชาติในกรณีที่เป็นอาหารที่มีการควบคุมตามกฎหมายจะต้องมีเครื่องหมายสัญลักษณ์แสดงให้เห็นเช่นเครื่องหมายอย.เครื่องหมายมอก.เครื่องหมาย จี เอ็ม พี หรือ เอช เอ ซี ซี พี ที่สำคัญจะต้องเลือกซื้ออาหารที่ใหม่สด เราดูจากไหนก็ดูจากวันที่ผลิตหรือวันหมดอายุบนฉลากบรรจุอาหารเป็นสำคัญนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังปอต่อมานะคะก็คือประโยชน์ เราจะเลือกซื้ออาหารที่มีคุณค่าคุณประโยชน์ทางโภชนาการ การเลือกซื้ออาหารบริโภค เราต้องคำนึงถึงคุณค่าอาหารให้ครบถ้วน แล้วก็เหมาะสมกับความต้องการของเราแล้วก็ของคนที่เราดูแลด้วยค่ะต่อมาก็คือสามป ปที่สามนะคะคือประหยัด เราจะต้องเลือกซื้ออาหารตามฤดูกาลที่ผลิตในท้องถิ่น จะได้อาหารที่มีคุณภาพดี ราคาถูก หาซื้อได้สะดวก แล้วก็มีความสดใหม่คุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปนั่นเองค่ะ สำหรับหลักการเลือกซื้ออาหารนะคะ เมื่อกี้เรารู้ไปแล้วล่ะว่าเวลาเราจะเลือกซื้ออาหารอย่างปลอดภัย เราต้องพิจารณาถึงสามป ก็คือปลอดภัยประโยชน์ประหยัด อ่ะคราวนี้เรามาดูกันบ้าง แล้วถ้าเราจะเลือกซื้ออาหารต่างๆ เรามีหลักการไหม อ่ะถ้าเป็นในกลุ่มของผักนะคะ ที่เป็นอาหารสด เราก็จะเลือกในส่วนผักที่ มีผลสดหรือดูในส่วนของน้ำหนักนะคะ ที่แน่นไม่ฝ่อ แล้วก็ไม่มีการเน่าเสีย ไม่มีการเจริญเติบโตของเชื้อรา หรือส่วนต่างๆที่บ่งบอกถึงตำหนิจากการเน่าเสียที่เกิดจากโรคทางพืชผัก หรือว่าอาจเกิดจากการ ปนเปื้อนนะคะ จากสิ่งปนเปื้อนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น จากสัตว์พาหะแมลงหรือสัตว์เนี่ยกัดแทะ หรือว่าในส่วนของการที่เก็บเอาไว้นาน แล้วเกิดการเน่าเสียไปตามกาลเวลา ผักผลไม้ก็จะแสดงลักษณะอาการออกมา และในส่วนของเนื้อสัตว์นะคะ อ่า เนื้อสัตว์เราก็จะต้องเลือกซื้อเนื้อสัตว์ที่สดใหม่ไม่ค้างคืน แล้วก็ไม่เกิดการเน่าเสียจากเชื้อจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนมา ในกระบวนการผลิตหรือในจากตามธรรมชาติของเนื้อสัตว์เองอยู่แล้ว โดยทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถสังเกตได้จากอะไรบ้าง ในเนื้อสัตว์เราก็สามารถสังเกตเรื่องของสี เรื่องของ texture นะคะ อย่างสีอันเนื้อหมูก็ควรจะมีสีชมพู ไม่ถึงกับสีแดงมากนะคะ แล้วก็ไม่ใช่สีซีดคล้ำหรือเขียว อันนั้นก็คือจะเกิดการเน่าเสียแล้ว ในส่วนของเนื้อไก่ก็จะต้องดูในส่วนของสี ดูในส่วนของ texture แล้วก็ดูในส่วนของเอ่อชิ้นส่วนลักษณะต่างๆว่ามีในส่วนของตำหนิอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ เพราะว่ามันจะมีผลต่อการเน่าเสียของเนื้อสัตว์นั้นๆ และถ้าเราซื้อเนื้อสัตว์เหล่านั้นไปเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหาร ปลายทางเราก็จะได้อาหารที่ออกมาไม่มีคุณภาพ แล้วก็ไม่เหมาะต่อการบริโภคนั่นเองค่ะคราวนี้ในส่วนของการเลือกซื้อเครื่องปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงรสที่เราไว้ใช้เติมรสชาตินะคะ ให้มี ความ ตอบโจทย์รสชาติอร่อยในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นน้ำปลา น้ำส้มสายชูซอส ผงชูรส น้ำตาล ปัญหาของเครื่องปรุงรสก็คือเวลาถ้าเราปรุงเองนะคะเราจะสามารถกะเกณฑ์ปริมาณได้ตามใจชอบอ่ะแต่ถ้าเรานะคะไม่ได้ทำอาหารไม่ได้ปรุงอาหารนั่นเองเราไปทานอาหารนอกบ้าน ก็จะเกิดปัญหาของผู้ปรุงนะคะหรือพ่อครัวแม่ครัวในบางคนนะคะในบางร้าน ที่ประกอบอาหารอาจจะ มุ่งความสนใจไปเฉพาะรสชาติมากกว่าประโยชน์ที่จะได้รับจากสารอาหารนั้นๆ ในบางครั้งนะคะอาจจะทำให้รสชาติเข้มข้นมากจนเกินความต้องการหรือความจำเป็นในการทานอาหารของคนเราในแต่ละมื้อหนักน้ำปลาหนักเกลือหรือว่าหนักอาจจะหนักซอสในเรื่องต่างๆก็จะทำให้เราได้รับปริมาณโซเดียมสูงจนเกินไป แร่ธาตุสารเคมีต่างๆมากเกินความจำเป็น โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะในบางครั้งก็อาจจะมีการใช้สารเคมีที่ห้ามใช้กับอาหารมาใส่ในอาหารเพื่อให้มี ลักษณะที่ดีผู้บริโภคมาเลือกซื้อกันเยอะๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ฟอร์มาลีนในอาหารทะเล หรือผักบางชนิดให้ดูสดดูดีสีใหม่เหมือนกับเพิ่งเก็บมานะคะเหมือนกับเป็นของสดๆใหม่ๆนั่นเองก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะคะต่อการที่จะนำมาใช้นะคะกับการตกแต่งนะเครื่องปรุงต่างๆเหล่านี้นะคะด้วยสารเคมีซึ่งเราในฐานะผู้บริโภคอุปโภคเราก็ต้องมีในเรื่องของ เอ่อความตระหนักในการใส่ใจในการเลือกซื้อสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นการเลือกซื้ออาหารที่ปรุงสำเร็จ อาหารปรุงสำเร็จก็จะเป็นอาหารที่ผ่านการปรุงผ่านการแปรรูปแล้วพร้อมที่จะนำมาเสิร์ฟและบริโภคได้ เรียกง่ายๆก็คือเป็นร้านแกงถุงนะคะหรือร้านข้าวแกงตามทั่วไปนั่นเอง สภาพปกติแล้วของอาหารเหล่านี้ก็สังเกตได้ด้วยตาเปล่านะคะอาด้วยสีอาจจะมีกลิ่นนะคะรสแล้วก็ texture ลักษณะนะคะความข้นหนืดของตัวน้ำซุปหรือน้ำแกงอ่ะเราก็สามารถที่จะสังเกตได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามบรรจุใส่ถุงหรือภาชนะบรรจุเราอาจจะสังเกตได้ยากอันนี้ก็ต้องดู ในหลายๆปัจจัยไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาที่เราไปเลือกซื้อสภาพร้านแล้วก็เรื่องราวของเอ่อองค์ประกอบภายในที่เราได้เห็นนะคะเราก็ต้องนำมาประกอบกันเพื่อพิจารณาว่าเราจะซื้ออาหารปรุงสำเร็จชนิดนี้หรือไม่อย่างไรโดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องบอกว่าอาหารที่ขายไม่ใช่มีแค่อาหารที่ปรุงสำเร็จแล้วมีอาหารพร้อมปรุงก็มีเหมือนกันอาหารพร้อมปรุงหมายถึงอาหารสดที่ได้จัดเตรียมส่วนประกอบต่างๆแล้วนำมาบรรจุในภาชนะเดียวกัน แต่ยังไม่สามารถบริโภคได้ ผู้บริโภคจะต้องนำวัตถุดิบต่างๆเหล่านั้นไปปรุงหรือไปประกอบอาหารอีกครั้งหนึ่ง อีก อีก อีกช่วงหนึ่งก่อนถึงจะได้เป็นเมนูอาหารออกมา เราอาจจะเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หรือร้านต่างๆ แล้วเราก็จะเห็นนะ มีวัตถุดิบ มีเนื้อไก่ เนื้อปลา มีผัก มีกระเทียม มีลูกชิ้น อ่ะ สุดท้ายนะคะ ก็เอาไปทำเป็น เอ่อ แกงจืดนะคะ หรือจะทำไปเป็นสุกี้นะคะ อ่ะ ผู้บริโภคซื้อไปก็ไปปรุงอาหารไปทำทาน อันนี้เนี่ยก็จะต้องดูนะคะในส่วนของฉลากให้ดี มีชื่ออาหาร ชื่อที่ตั้งของผู้ผลิต วันเดือนปีผลิต คำแนะนำในการเก็บรักษา แล้วก็ลักษณะภายในวัตถุดิบต่างๆ ที่เราสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่า ก็จะช่วยให้เราพิจารณาได้ว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อนั่นเองค่ะ แล้วก็ในช่วงอย่างที่บอกไปนะว่าในช่วงนี้นะคะสภาพอากาศเนี่ยบางครั้งนะคะอาจจะไม่เหมาะให้เราเดินไปทานอาหารตามร้านข้าวแกงต่างๆ อาจจะไม่เหมาะนะคะให้เราเนี่ยไปนั่งทานอาหารตามพื้นที่เปิดนะคะในช่วงเวลาบ่ายหรือเย็นหรือแม้แต่เช้าหรือกลางวันก็แล้วแต่ เพราะอาจจะเสี่ยงฝน ดังนั้นเนี่ยเรื่องของอาหารเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไป เราอาจจะซื้อมาทำเองหรือซื้อไว้ตั้งแต่เช้านะคะ ถ้าจะทานกลางวันก็อย่าลืมอุ่นในไมโครเวฟให้ร้อนก่อนทาน หรือถ้าเรานะคะออกไปทานข้างนอก เราก็ต้องดูว่าร้านไหนเนี่ยมีสถานที่บริเวณร้านที่ไม่ปะปนหรือมีโอกาสเสี่ยงต่อการกระเซ็นของน้ำสกปรกที่ปนเปื้อนจากน้ำขังในการฝนตกหรือแม้แต่น้ำฝนก็ตามนะคะที่จะตกหล่นลงมาในอาหารของเราก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นโดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสังเกตง่ายๆเลยสภาพที่ต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะในบริเวณนะคะที่ปรุงอาหารจะต้องอยู่สูงจากพื้นอย่างน้อย หกสิบ เซนติเมตรและต้องอยู่ห่างจากที่ล้างมือล้างภาชนะอุปกรณ์อย่างน้อย หนึ่ง เมตร รวมไปถึงพื้นที่ในการจัดเอาไว้ให้ผู้บริโภคซื้ออาหารแล้วก็มานั่งทานก็เช่นเดียวกันก็จะต้องมีระดับที่สูงจากพื้นอย่างน้อย หกสิบ เซนติเมตรเพื่อไม่ให้นะคะ ใกล้กับบริเวณพื้น พื้นพื้นท้องถนนเนี่ยมากจนเกินไปนั่นเองก็ฝากคุณผู้ฟังนะคะลองเลือกซื้อดูนะคะแล้วก็ลองพิจารณาร้านต่างๆดูว่ามีร้านไหนเนี่ยที่ ประกอบอาหารแล้วมีรูปแบบของร้านอาหารพื้นที่ต่างๆเนี่ยเหมาะสมที่จะให้เราเนี่ยไม่เสี่ยงต่อการเกิดโรคทางเดินอาหารหรือจะได้รับเชื้อโรคที่ติดมาจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงช่วงนี้ได้ง่ายๆนั่นเองค่ะก็ฝากคุณผู้ฟังไว้นะคะในช่วงแรกของรายการเดี๋ยวช่วงที่สองของรายการมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับแนวทางการเลือกบริโภคอาหารอย่างปลอดภัยมาฝากกันค่ะ เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบีค่ะ ในช่วงนี้นะอย่างที่บอกคุณผู้ฟังไปว่าเราจะมาพูดถึงการเลือกซื้ออาหารเพื่อนำมาบริโภคอย่างปลอดภัยกันค่ะ หากบางมื้อนะคะเราไม่สามารถประกอบอาหารเองได้ เราก็ต้องเลือกซื้ออาหารที่มั่นใจว่าปลอดภัยต่อสุขภาพร่างกายของเราและก็ครอบครัวเรารวมถึงคนที่เรารักที่เราดูแลอยู่เพราะว่าการที่เรานะคะไปรับประทานอาหารที่ไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ยมันจะมีผลต่อสุขภาพร่างกาย สุขภาพร่างกายของเรานะคะแต่ละคนแตกต่างกันไป ถ้าเป็นในกลุ่มของเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุหรือผู้ที่เจ็บป่วยนะคะในกลุ่ม priority สำคัญต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีสภาวะร่างกายที่ไม่มีภูมิต้านทานมากพอ บางครั้งเนี่ยไปเจอเชื้อโรคที่มีผลต่อโรคระบบทางเดินอาหาร สำคัญที่รุนแรงเนี่ยอาจจะมีผลต่อสุขภาพมากกว่าคนปกติก็เป็นได้ ดังนั้นนะคะเรื่องนี้เราควรที่จะตระหนักรู้ถึงการกินอาหารให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆ รวมไปถึงหลีกเลี่ยงนะคะความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภคกันค่ะที่แม่โควิทจะมาฝากกันนะคะก็จะแบ่งเป็นหลายๆข้อละกันนะคะอ่ะเอาข้อแรกเลยข้อแรกก็คือการเลือกซื้อและบริโภคอาหารที่ปลอดภัยเนี่ยเราควรจะเลือกซื้ออาหารที่ผลิตหรือจำหน่ายจากแหล่งผลิตที่สะอาดปลอดภัย เป็นอาหารที่ปรุงสุกปรุงร้อนและก็ไม่วางจำหน่ายไม่ประกอบอาหารกันบนพื้นอาหารที่ปรุงสุกปรุงร้อนจะต้องมีการปกปิดและก็เก็บรักษาในอุณหภูมิที่เหมาะสมรวมถึงในการบรรจุในภาชนะบรรจุก็ต้องปิดสนิทนะคะในบางครั้งอาจจะไม่ได้มีฉลากแปะนะคะเหมือนอย่างที่เราซื้ออาหาร บรรจุ ปรุงสำเร็จที่บรรจุปิดสนิทอย่างในห้างสรรพสินค้าเราอาจจะซื้อร้านนะคะริมทางหรือร้านค้าทั่วไปก็ไม่ได้มีฉลากให้เราอ่านข้อมูลเราก็ต้องพิจารณาร้านต่างๆนั้นให้ดีๆนั่นเองค่ะสองนะคะในการที่เราจะรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆอาหารที่ปรุงสุกด้วยความร้อนแล้วเนี่ยหากปล่อยทิ้งไว้ที่เย็น เชื้อโรคที่หลงเหลือหรือปนเปื้อนซ้ำๆในอาหารเนี่ยจะสามารถเจริญเติบโตในอาหารได้อีกยิ่งทิ้งไว้นานเท่าใดก็มีโอกาสเสี่ยงที่เชื้อโรคจะเจริญเติบโตได้มากขึ้นดังนั้นเพื่อความปลอดภัยเวลาเราไปซื้ออาหารต่างๆเหล่านี้มาแล้วนะคะแล้วเราจะนำมารับประทานเราควรจะต้องนำอาหารต่างๆเหล่านั้นไปอุ่นให้ร้อนอีกทีหนึ่งก่อนค่อยนำมารับประทานจะดีต่อสุขภาพมากเลยค่ะโดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าพูดถึงอาหารที่เราต้องปรุงร้อนนะคะอ่ะ อย่างในกลุ่มของอาหารที่มี ชิ้นส่วนมีมีองค์ประกอบของเนื้อสัตว์อย่างเนื้อหมูเนื้อไก่ไข่อาหารทะเลสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างที่บอกไปว่ามีเชื้อโรคนะคะปนเปื้อนอยู่ในการประกอบอาหารช่วงแรกเนี่ยอาจจะได้มีการทำลายในส่วนของ เชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้นะคะที่ติดมาตามธรรมชาติของเนื้อสัตว์อาหารสดแบบนี้เนี่ยไปในขั้นหนึ่งแล้วแต่ถ้าไม่สามารถที่จะฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านั้นได้หมดได้ถ้าเรานะคะนำมาเก็บรักษาเอาไว้อย่างที่บอกถ้าเอามา แม่แม่ครัวทำเสร็จแล้วมัดใส่ถุงแล้วเราก็เอามาวางไว้ตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนานสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วค่อยนำมากินบางครั้งเนี่ยจุลินทรีย์บางชนิดเนี่ยที่ยังหลงเหลืออยู่ก็จะค่อยๆเจริญเติบโตแล้วก็ค่อยๆฟักตัวอ่ะถ้าเป็นภาษาทางวิทยาศาสตร์อาหารนะคะก็จะค่อยๆฟักตัวจากระยะ log phase ก็เป็น lag phase อ่ะแล้วก็เข้า stationary phase นะคะซึ่งเราเนี่ยก็ไปกินซะก่อนที่จุลินทรีย์ต่างๆเหล่านั้นจะเข้าสู่ระยะ dead phase เราอาจจะกำลังกินช่วง lag phase log phase เลยก็ทำให้เราเนี่ยได้รับเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านั้นไป ดังนั้นนะคะอย่างที่บอกก่อนกินเราควรไปอุ่นให้ร้อน และที่สำคัญถ้าเราบอกเอาเวลาเราซื้อมาแล้วเราไม่ตั้งทิ้งไว้หรอกเราซื้ออาหารปรุงสุกแบบนี้เรากินเลยอะถ้าอย่างนั้นมีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อการปนเปื้อนจากเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้ไหมก็ต้องบอกว่ามี เพราะว่าอาหารดิบนะคะในกลุ่มของเนื้อสัตว์อาหารสดเราจะต้องใช้ความร้อนที่สูงอย่างน้อยเจ็ดสิบองศาเซลเซียสเพื่อทำให้อาหารเนี่ยสุกทั่วถึงทุกส่วนแล้วก็ต้องมั่นใจว่าสุกจนถึง core temperature ก็คือศูนย์กลางของอาหารสดต่างๆเหล่านี้ที่เจ็ดสิบองศาแล้วแน่นอนนั่นเอง ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเวลาเราไปทานอาหารใน สถานที่ในร้านที่เราไม่ได้สามารถควบคุมคุณภาพของอาหารต่างๆเหล่านั้นได้เนี่ยเขาจะดูแลเรื่องความร้อนที่อุณหภูมิไม่น้อยกว่าเจ็ดสิบองศาเซลเซียสใน core temperature ให้เราได้หรือไม่นะคะอันนี้ก็ต้องเวลาเราไปสั่งอาหารเราก็ต้องหมั่นคอยสังเกตนะคะว่าแม่ครัวนะคะเขาทำอาหารยังไงเขาปรุงสะอาดมากน้อยแค่ไหนนะคะเราก็ต้องคอยมองแล้วก็คอยสังเกตเพื่อที่จะได้ดูแลสุขภาพของเราได้ทันท่วงทีนั่นเองค่ะในส่วน การเลือกซื้อเลือกทานอาหารอื่นๆนะให้ปลอดภัยเนี่ย ก็มาดูแลความสะอาดกันบ้างนะคะอ่ะเราเนี่ยก็จะต้องบอกว่าในเรื่องของการรักษาความสะอาดนะคะในมือนะคะหรือไม่ว่าจะเป็นผมหรือน้ำลายของผู้ประกอบอาหารเวลาทำไปก็พูดไปนะอาจจะมีการปนเปื้อนการกระเซ็นของน้ำลายลงไปในอาหารก็ได้ อันนี้เนี่ยเราก็เลยมักจะเห็นว่าในสถานที่บางอย่างอย่างในโรงงานผลิตอาหารเนี่ยจะต้องมีการสวมใส่เครื่องแต่งกายที่มิดชิดแล้วก็ปิดเพื่อไม่ให้โอกาส ต่างๆในความเสี่ยงของการปนเปื้อนไปปนเปื้อนในอาหารต่างๆเหล่านั้นได้ ปนเปื้อนจากอะไรได้บ้าง จากน้ำลายนะคะ ขณะพูดคุย จากเส้นผมที่อาจจะมีการหลุดร่วงตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ตกลงไปในอาหาร รวมไปถึงเล็บความสะอาดตามซอกเล็บ มือนะคะ ความสะอาดจากการหยิบจับ หรือการที่จะไปสัมผัสกับสิ่งต่างๆ ที่อาจจะมีผลต่อทำให้เกิดการ ปนเปื้อนข้ามหรือ cross contamination กับอาหารที่ เรากำลังจะทาน หรือกับอาหารที่เรากำลังจะปรุง อันนี้เนี่ยก็มีผลเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีหน้าที่เตรียมอาหาร ปรุงอาหาร สัมผัสอาหาร หรือคนกินอาหาร ก็จะต้องดูแลความสะอาดด้วยเช่นเดียวกัน ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่ทุกครั้ง แล้วก็ล้างมือให้ดีนะคะ ตามซอกเล็บก็จะต้องหมั่นดูแลรักษาความสะอาดเช่นเดียวกันก็ต้องบอกนะคะ เพราะว่าเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยปนเปื้อนมาได้ทุกที่นะคะ ขนาดว่าเราดูแลนะคะ ล้างมือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ กระบวนการวัตถุดิบต่างๆ ดูแลเรียบร้อยแล้ว อากาศยังมีเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆ เชื้อโรคต่างๆ ปนเปื้อน ซึ่งมีโอกาสมาสัมผัสกับอาหารของเราตลอดเวลาเพียงแต่ว่าณตอนนั้นเราอาจจะทานอาหารที่มีการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ในปริมาณที่ไม่มีผลต่ออันตรายต่อสุขภาพร่างกายของเรา แต่เมื่อไรก็ตาม เชื้อจุลินทรีย์อยู่ในอาหารของเรานานพอที่เขาจะมีการฟักตัว แล้วก็เจริญเติบโตรวมไปถึงการเพิ่มจำนวนมากขึ้น เชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านั้นนั่นเองค่ะ จะทำให้อาหารนั้นเนี่ยอันตรายแล้วก็น่ากลัวมากๆเลย ในเชื้อจุลินทรีย์บางชนิดนะคะ อย่างตัวของ Clostridium botulinum สามารถที่จะสร้างสารพิษนะอย่างโบทูลิซึมได้ด้วย ซึ่งก็จะมีผลนะคะ ทำให้ผู้บริโภคได้รับสารพิษ สารพิษเลยนะคะ ที่เรียกว่า toxin นะคะ เข้าไปในร่างกาย แล้วก็ก่อให้เกิดอันตรายกับผู้บริโภคได้นั่นเองค่ะ ค่ะ ก็ต้องฝากคุณผู้ฟังเอาไว้นะคะ ว่าในเรื่องของการดูแลนะคะ ในแต่ละส่วนเนี่ยอาจจะมีความจุกจิก แล้วก็อาจจะมีความละเอียดในแต่ละขั้น ก็อยากให้คุณผู้ฟังใส่ใจตระหนักนะคะ ถึงสุขภาพของเราในช่วงสภาพอากาศระหว่างนี้นะคะ จะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยมีอาการ เป็นหวัดคัดจมูก หรือว่าเป็น มีโรคเป็นโรคทางเดินหายใจอย่างไอ จาม ก็เป็นผลมาจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มีความเกี่ยวข้องกับสภาพอากาศ กับ ตัวสิ่งแวดล้อม แล้วก็อาหาร แล้วก็ เราๆที่เป็นผู้บริโภคนั่นเองมีความสัมพันธ์ เป็น ตลอดห่วงโซ่กันนั่นเองนะคะก็ต้องฝากคุณผู้ฟังไว้ให้ช่วยช่วยกันดูแลและก็รักษาสุขภาพนั่นเองค่ะค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะข้อมูลดีๆนะคะจาก โอ เค Nation นะคะแล้วก็จากข้อมูลของ True นะคะปลูกปัญญารวมถึง Wikipedia ที่มีข้อมูลและเรื่องราวดีๆให้แม่โควิดมาฝากคุณผู้ฟังกันในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรจะมาให้ข้อมูลความรู้ทางด้านอาหารโภชนาการหรือวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการอาหารทางด้านใดบ้างก็ฝากคุณผู้ฟังติดตามกันในแม่ครัววิทย์ by ครูชมบีส่วนสัปดาห์นี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ